มาเข้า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 มา เข้ามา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 ครับไอ้กล้องป่ามึงบอกกู ble_patumrach เข้ามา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 มาแค่10นาทีมาแค่20นาทีเท่านั้นนะครับ โบเดมาบอกโบเดมาเฮ็ดอีหยังเริ่มเข้ามาสักก่อนเข้ามาสักก่อนซองไรเดอร์อยู่อุ้ยไม่ได้ดูซองไรเดอร์ซองไรเดอร์เรียนเลยดีกว่า เปิดตัวไหนอยดิเทปนุกธนดล
ได้ได้เดี๋ยวเปิดให้
ช่องเวิร์กพอยต์
โอเค
มาตั้งนานแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ดูทำแต่งาน แชร์กันบ่ได้แชร์ตายแล้ว เอาโทรศัพท์เปิดดูให้หน่อย
ครับ เราเปิดจอใหญ่ให้
ทำหลายอย่างครับ วันนี้จะมาบอกข่าว3เรื่องนะครับวันนี้จะมาบอกข่าว3เรื่องนะครับไม่ใช่แค่ ไหนตะกร้าไม่มีตะกร้าไม่มีราคาไม่มีโปรโมชั่น ไม่มีอะไรทั้งสิ้น วันนี้แค่จะมาบอกข่าวนะครับเข้ามาเยอะๆนะครับถ้าเข้ามาครบ 1,500 หรือว่า 2,000 คนเดี๋ยวจะมาบอก เข้ามาเยอะๆก่อนเด้อ
อือหือ
ไผ่เปิดให้พี่ดูหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวเปิดจอใหญ่ให้
จอใหญ่เลยเหรอจะเล่นใหญ่อะไรขนาดนั้นวะ
ทำเพลงแล้วเนี่ยอัดหรอก
อะ
ถึงตอนอัดหรอก
จริงเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
มาใช่ปะ
ดูในไลฟ์สดคนดูเท่าไหร่ ไอ้ไผ่ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องเปิดหรอกดูในโทรศัพท์ดูอยากดูไลฟ์สดเฉย ตอนนี้เทปของน้องต้องดู
ถ้าเกิด ใน YouTube
ไลฟ์ ยูทูบ
5,100แล้วก็ Facebook
เฟซบุ๊กเท่าไหร่ อุ้ย TikTok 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 TikTok
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
มา
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
ทุกบ้านเลยอ่ะ
I love TikTok I love TikTok I love TikTok ว้าว
4,600
ว้าวเยอะมากคนดูเยอะมากนุกธนดลนะครับตอนนี้
คนดูเป็นหมื่นเลย
ว้าว ว้าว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  ซองไรเดอร์ครับตอนนี้นะครับสดๆทางช่อง Workpoint แล้วก็บ้านฟ้านะครับ Workpoint แล้วก็บ้านฟ้าใครที่ติดตามน้องนุกธนดลอยู่อย่าลืมให้กำลังใจนะครับวันนี้มีเรื่องจะมาบอกเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคสวัสดี 1,300 คนครับมา10นาทีนะครับมา10นาทีมา15นาทีจะมาบอกข่าวเล่าแจ้งเดี๋ยววันนี้เราจะมีการลงคลิปและก็ภาพโปรโมทของ BY นะครับ BY ครีมโลชั่นน้ำหอมของเรานะครับครีมโลชั่นปรับสีผิวนะครับได้ทั้ง3ระดับและที่สำคัญนะจ๊ะมีทั้งน้ำหอมและก็ป้องกันแสงแดดด้วยสำหรับแฟนๆที่จะเข้าสู่ช่วงสงกรานต์นี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับ FC ble_patumrach ถามว่าราคาแพงหรือเปล่าเฮีย แพงไหมจะซื้อได้หรือเปล่าบอกเลยว่าราคาจับต้องได้ไม่ถึง500ด้วยซ้ำครับแต่ยังไม่บอกว่าเท่าไหร่บางทีพูดราคาไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า TikTok มันจะมองเห็นน้อยนะครับไม่อยากพูดเยอะเอาไว้ไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับจะบอกข่าวว่าวันที่ 29 มีนาคมนี้ครับใครที่เป็น FC หรือว่าใครที่รอกดตะกร้าวันนี้ไม่มีตะกร้าครับวันนี้แค่มาบอกข่าวเฉยๆ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆราคาดีๆฟังนะครับ อยากได้โปรโมชั่นดีๆและราคาดีๆรอติดตามทีเดียวคือวันที่29มีนาคมนี้นะครับอัดคลิปนี้ไว้ เราจะไม่พูดรอคอนะครับไม่พูดรอคอนะครับ ไม่พูดรอคอในไลฟ์ อยากได้โปรดีๆรับตัวแทนไหมคะยังไม่ได้เปิดรับอะไรทั้งสิ้นนะครับอยากจะรู้ข่าวเล่าแจ้ง กด นะครับบันทึกคลิปนี้ไว้นะครับบันทึกคลิปนี้ไว้บอกว่ามาจากคลิปเบิ้ลปทุมราชไลฟ์ในวันนี้ก็ได้29นี้เจอกันครับ29มีนาคมนี้นะครับเจอกันที่ไลฟ์ของเบิ้ลปทุมราชนะครับผม29มีนาคมนี้อยู่ที่ไลฟ์ของเบิ้ลปทุมราชเวลา 2 ทุ่มนะครับใครที่อยากได้นี่เลย แพ็กเกจสวยนะครับข้างในก็สวยเหมือนกันข้างในคือคุ้มค่าหลอดใหญ่นะครับใช้ได้นานถ้าคุณไม่ทาเปลืองหรือไม่เอาไปปรุงทำน้ำยาข้าวปุ้นผมบอกว่ามันใช้ได้เกือบเดือนอ่ะสำหรับผมขายไปเดือนเพราะผมเป็นคนที่แบบทาแค่เฉพาะช่วงเตะฟุตบอลกับคอนเสิร์ตแต่จะเปลืองช่วงไปถ่ายรายการแค่นั้นฮัลโหลคุยอัน Hello, I remember today 29 day 29 I support you go to eat dinner tonight. See you soon. I love TikTok 10 10 10 10 p.m. 10 p.m. Yes. 1 2 3 5. Yeah, I like 10 p.m. Today I'm free. See you. See you restaurant is dinner. อันนี้นะครับอันนี้นะครับ ไอสัตว์เตือนกูแล้ว <laughs> ถูกจำกัดมาแล้วนะครับมาบอกข่าวแล้วนะทุกคนจะลงแล้วนะครับไม่ได้ปักตะกร้าวันนี้ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่วันนี้นะครับใครที่อยากได้อยากกดสั่งซื้อเจอกันวันที่29มีนาคมเวลา 2 ทุ่ม29มีนาคมเวลา 2 ทุ่มเจอกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปแล้วมันเตือนแล้วนะมันปิดการมองเห็นลดลง10นาทีเดี๋ยวมันจะอาจจะกลายเป็นบล็อกเดี๋ยวผมจะ ทำอะไรไม่ได้โอเคเนาะ
ใช่ใช่
แค่นี้พอนะครับทุกคนเจอกันนะบ๊ายบาย อายุน้อยร้อยอย่างกูอะ เจอกันครับ จับต้องได้ ใบให้ บ่ถึงดอก500นั่นเก็บเงินไป สวัสดี เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเครื่องเราค่ะ
เสียง
เอ้ยเสียงดีนะคะ
ไม่ครับแต่เสียงยังไม่ได้มานี่เสียงจากกล้องเสียงไมค์ยังไม่ออกแป๊บนึงนะ
พี่ว่าน้องพูด
สวัสดีครับ
อ๋อเสียงออก
สวัสดีครับ
ออกค่ะบอส แต่มาจากไม่ใช่มา ไม่
อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดี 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 สวัสดี
ไม่ถึงไหมนะตอนที่เขา
Input ตัวไหนครับ
เสียงไม่ค่อยออกจ้า เสียงเบามาก เสียงมาแล้ว สวัสดีครับ
ได้แล้วค่ะบอส
HDMI
ได้แล้วได้แล้ว
สวัสดีครับ เคยกินแมงจีนูนไหมเคยกินครับ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนอีสานครับเขาก็จะให้กินของดีๆแบบนี้อยู่แล้วครับ อันนี้ทดสอบระบบครับ สวัสดี 2,500 แวะมาทักทายเฉยๆครับ วันนี้ผมถ่ายมา 3 งานเต็มๆครับทุกคน งานแรกคือเบิ้ล AM นะครับ ผมถ่ายมา 3 งานเต็มๆเบิ้ล AM แล้วก็งาน 2 ถ่ายงานกับพี่ดายดูฟิน แล้วก็งานที่ 3 ก็คือ นี่เลยครับ ตัวนี้เลย B White นี่ครับครีมโลชั่นน้ำหอมหรือว่าครีมโลชั่นปรับสีผิวนะครับ ผมได้ถึง 3 ระดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจเดี๋ยว 29 นี้เราจะมา ทำโปรแล้วก็บอกนะครับว่า เท่าไหร่ยังไง อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็บอกข่าวกันนะครับ 29 มีนาคมนี้นะครับ เจอกันแน่ๆครับ
ตัวอะไรโลชั่น
โปรอะไรหรือโลชั่นโปรตีนเอาไม่ใช่ ขอโทษขอโทษ โปรโมชั่นก็คือ หล่อมากครับน้องราศีจับขอบคุณครับพี่พัสกร ราศีจับเลยเหรอ
จบ
นี่ขนาดออก ทองหล่อบ่อยนะ บอสกินข้าวยังคะขอบคุณนะครับคุณแซดกินแล้วครับ แต่ว่ากำลังให้ที่บ้านทำต้มพุงปลาอยู่เดี๋ยวกลับไปที่บ้าน รอคักซูมานี่ขอบคุณครับ รอทะลุจอขอบคุณครับอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ พี่บอไปหาแนมตี ยังไม่ได้ไปครับ เข้มมัสวีจีนแดงอีกแล้ว
มาแล้วมาแบบมาเร็วด้วยนะ
<laughs>
มาทุกไลฟ์อ่ะ
เสื้อสวยขอบคุณครับ FC บอกว่าเสื้อตัวใหญ่ใช่ไหมขอโทษด้วยนะมันตอนทำเป็น oversize แล้วมันเป็น over ของ oversize ครับเพราะฉะนั้นไปตัดเอา แต่เนื้อผ้
สวัสดีครับแล้วหนึ่งนะ
ามันดีมากเลยนะทุกคน เนื้อผ้ามันดีมากๆเลยนะครับ ไอเบิร์นอาบน้ำแล้วบอกอาบเรียบร้อยครับ
อยากคือใจคอใจหนึ่งก็อยากแบนนะที่มาตาลีอะแต่ก็อืม
ไม่ต้องใกล้ปากเดี๋ยวเสียงมันแตกสบตาหน่อยค่ะ ดูตากูด้วยหวานมากตอนเนี้ย นอนน้อยครับนะนอนน้อยขอโทษด้วย พันที่ช่วยหน่อย
เฮ้ยมันหมดแล้วพี่เดี๋ยวไปเอา พี่ก็เร็ว
นอนดึกใช่ครับนอนดึกทำงานเช้า เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วครับวันนี้ทดสอบระบบให้ทุกคนเห็น ข้าคนบ้านนอกข้าหลอกใครไม่เป็น อย่างที่เองเห็น ข้าเป็นแค่คนปอนปอน อยู่กับท้องอยู่กับท้องอะไรนะอยู่กับท้องทุ่งอยู่กับท้องทุ่งดูแลบ้านเกิดเมืองนอน นานแล้วที่เองจากจร ก่อนจากกันสัญญาอย่างไร ร่ำรวยได้ดีกลับมาอยู่ที่บ้านบักเข้มโตจริงเสียงจริงบ่ เอา
ตัวปลอม
ไหนเช็คดิเช็คยัง
เช็คแล้วเช็คแล้ว
ฮัลโหล บักเข้มจีนแดงอีกแล้วบ่
ที่อยากแบน
ซื้อเสื้อได้ที่ไหนครับพี่เบิ้ล ทางบ้านฟ้านะครับพิมพ์คำว่าเพจเสื้อ ble_patumrach
ระวัง
มันจะมีขึ้นมาให้เห็น
ก็มันเฉียงนะระวัง
พิมพ์คำว่า เพจเสื้อ ble_patumrach นะครับเพราะว่าจริงๆไม่ได้แบบ ไม่ได้ ยิง ad และไม่ได้ทำอะไร ส่วนใหญ่คนที่รู้จักจะเป็นแค่ FC ที่เขาแบบอยู่ในด้อมบ้างหรือคนที่อยากได้จริงๆเลย เข้มตัวจริงอ๋อสวัสดีเข้มยินาวาสวัสดี เข้มตัวจริงเขาบอก
คือปนกันหมดแล้วอะหลายเข้ม
กูหลอนมากเลยเข้มตอนเนี้ย จริงหรือไม่จริงอินาวา I miss you
เออตัวจริงมาแล้ว
นะ
ตัวจริงมาแล้ว
บอกเข้มตัวจริง ปะ
แบนแล้ว
เกือบกูแบนมึงแล้วบักเข้มบักขี้บักแลมโบ ตัวจริงคนติดตามมาสิเข้มนิสัยเข้ม มือหน้าเห็นงาน40 โมงครับบักลาไปใช้บ่ได้ขอโทษเด้อ แต่ไอ้ถอนแล้ว อินวา come to Thailand now You never come to Thailand. I meet you. Handsome. Wow. You so beautiful so much. I know I handsome. เชิญสาวมาไทยคิดถึงขอบคุณนะครับ จริงๆ ตอนนี้ผมอ่านผมมองตรงไม่ได้เพราะว่าผมต้องอ่านคอมเมนต์จอใหญ่ข้างๆ ตอนนี้แค่ทดสอบระบบไว้ สวัสดี3,500 คนด้วยนะครับ แขนคือช่ำเตะบอลครับ ออกกำลังกาย อินฮาวา thank you ขอบคุณรอยยิ้มความสุขขอบคุณพี่ยิ้มด้วยนะครับ
มันเพิ่มขนาดช่องคอมเมนต์ได้ไหม
ลูกศิษย์กับอาจารย์วันนี้รักกันเฉย ใช่ ซออาไปใส่เบิร์นซออาไหลอยู่ค่ะร่ำรวยได้ดี กลับมาอยู่ที่บ้าน เอาจริงแกสร้างมิตรไปเยอะมาก หมายถึงมิตรภาพใช่ไหม พาคุยอันไปจอยด้วยนะ อ๋อ นัดน้องกินข้าวแล้วครับ29เดี๋ยวเลี้ยงข้าวน้อง29จะเอาครีมบีไว้ไปให้ด้วย บีไบโอลีนไปไหนอยู่กับผัวครับ บีไบโอลีนอยู่กับผัว อยู่กับ9นิ้ว
เดี๋ยวขอกล่องครีมหน่อย
บีไบโอลีนอยู่กับ9นิ้ว มีแฟนยังครับ โสดครับ ทำงานเยอะดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่เบิ้ลขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ 4,100 คนนะครับเข้ามาทดสอบระบบเฉยๆ โอ้ยถ้าจะลงก็เสียดายจะไปก็คิดถึง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เดี๋ยวหาวันไหนที่นอนอิ่มเดี๋ยวจะมาไลฟ์แบบจริงจัง ช่วงนี้นอนน้อยมากแล้วก็มัน energy มันหน่อย ดีดพิณให้ฟังหน่อยมันจะได้ยินไหมอ่ะ
ได้นะ
แล้วเดี๋ยวจะดีดพิณคนมานอนให้ฟังแล้วก็จะลง รอขุยอันเป็นพรีเซนเตอร์ได้ ขุยอันทำงานที่ไทยได้แล้วเหรอ
น่าจะยัง
ขุยอันเขามีไหมเขามีบัตร
ไม่เป็นไร
หมายถึงว่าขุยอันทำงานที่ไทย
ฮะ พอได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะ
ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนให้กำลังใจ saitama มีคนถามหาน้องก็ดีเลยผมจะได้มีโอกาสบอกด้วย เมื่อวานได้คุยกันในทางบ้านเขียวนะครับ น้องตอนนี้ค่อนข้างกังวลมาก เพราะว่าพ่อแม่น่าจะไม่สบายด้วย แล้วก็น้องเองก็อาจจะแซดด้วยนะครับ ก็เลยหาทางว่าจะพาน้องมาไทยให้ไวที่สุด แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือพอมาแล้วเนี่ยน้องก็เป็นคนที่บอกว่าผมไม่สามารถทำงานอะไรได้เลย ผมพยายามแล้วอะไรเงี้ยก็อยากคอมเมนต์ให้กำลังใจ saitama ครับช่วงนี้ครับ ใครที่เป็นบ้านของ saitama หรือไอ้โล้น ฝากส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม พาน้องมาที่ไทยแล้วก็พาน้องทำงานให้ได้ไวที่สุด saitama เก่งมาก ผมจะเอาน้องมาทำงานให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เราจะพยายามหาทางดู
เดี๋ยวเอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ว่าเป็นไปได้น้อยมากแค่ไหน นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณ 4.4.8 ป่ะถูกป่ะ
ใช่4.9
ขอบคุณ 4.8 4.9 นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตกลับบ้านแล้วเพราะว่ามาทำงานตั้งแต่ 10 โมง 11 โมงยังไม่ได้เข้าบ้านเลย ขอกลับไปกินข้าวที่บ้านอร่อยอร่อย เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่วันที่มี energy สูงๆ วันนี้รักทุกคนนะครับสำหรับงาน meeting จัดวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ รับหน้างาน 1,000 คน แล้วก็มีคนถามผมมาว่า จะมีโอกาสทำ live stream หรือเปล่า อันนี้กำลังเก็บมาพิจารณาแล้วก็อยากจะทำ stream ให้คนได้เข้าดูทางออนไลน์ด้วย แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องตั้งราคาเท่าไหร่เพราะไม่อยากเก็บสูงอยากให้ทุกคนดูได้เยอะ เพราะว่ามันจะมีทั้งบ้านของน้องนุกน้องปายแล้วก็บ้านของโซแบมบ้านของสแน็คด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญคือที่อยากจะมาอธิบายให้ฟังคือหนึ่งวันนั้นไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังว่า ถ้าบ้านของนุกปายบ้านของโซแบมบ้านของสแน็คมาเยอะหลายคนเผื่อวันหนึงน้องขึ้นไปโชว์บนเวทีมันไม่ได้แบบเต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนโฟกัสกลับมามองว่านี่คือคอนเสิร์ต meeting ของผมเองเป็นวันเกิดผมอะไรเงี้ยน้องอาจจะเป็นแขกรับเชิญร้องคนละเพลง2เพลงอะไรเงี้ยไปเพื่อแสดงความยินดีแล้วก็ทานข้าวกัน ส่วนคอนเสิร์ตหลักก็จะเป็นเบิ้ลเองแล้วก็จะมีการกิจกรรมกับ FC ของเบิ้ลเองในงานนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่า FC คนอื่นจะไปไม่ได้ แต่ก็อยู่ที่การกดบัตรในกลุ่มด้วยว่าจะกดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่สำคัญคือ กดบัตรอาจจะให้ได้ไม่เกินคนละ2ใบนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นการกดเยอะเพื่อนำไปขายให้คนด้านนอก เพราะว่าอยากโฟกัสให้คนในกลุ่มเพราะว่าแค่คนในกลุ่มก็ประมาณ 4,100 กว่าคน แต่เบิ้ลเชื่อว่า 4,100 กว่าคนอาจจะไม่ได้กดบัตรครบทุกคนก็ได้ก็ไม่แน่ นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาส่งข่าวอีกทีนึงว่าจะเปิดขายบัตรหน้างานวันไหนนะครับ กิจกรรมก็จะมีตั้งแต่4 โมง 5 โมงเป็นต้นไปเลยทุกคนก็อยู่ด้วยกันยาวๆถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เนาะ ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝาก คอนเสิร์ตปีหน้าด้วยนะครับมหาอำนาจเฟสติวัลนะครับ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับแขกรับเชิญ ไม่มีแขกรับเชิญครับงานนั้นเป็นงานคอนเสิร์ตใหญ่ไม่มีแขกรับเชิญครับทุกคนผมจ้างไปครับผม ขอบคุณนะรักทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายทุกคนนะครับ See you again tomorrow. Like you to tomorrow. See you again next time. Thank you, teacher. Bye bye.